กินไม่ลง
มะนาวมึงเลิกคบกับกูเดี๋ยวกูร้อง sorry ให้ฟัง
ลงกระหล่ำปี ตบด้วยกระหล่ำปีนะ
โอเป็นไรอะแม่ดูดิมะนาวชอบขันหนูเงี้ย
เฮ้ยแค่ให้เขาเอาน้ำแข็ง
ก็ต้องขาดสิมึงดำขนาดเนี้ย
แน็กหยิบไป
เปล่าเว้ย
ไหนดี ไป
เร็ว
เร็ว
นานเห็นไหมลงตัว
เอ้ยอะไรหนูชื่ออะไรแม่
วินมากจ้ะ
ไม่ฟ้องพ่อ
นิดหน่อยนิดหน่อย
กูไม่มาส่งมึงแล้ว
เนี่ยลงตัว
นิดหน่อยหน่อย
แม่ง
เฮ้ยน้ำเปล่าไม่มี
เดี๋ยววันเกิดป๋ากูไม่เลี้ยงเลสแล้วแม่
อมน้ำมนต์หน่อย
ไปเลย
ไม่มี
หน้าที่กู
ของเล่นเหรอมันของกิน
น้ำมันหน้าที่มิวเลย
เออมันไม่ใช่หน้าที่มัน
แม่สอนไม่จำไงเดี๋ยวให้พ่อตีหน้าสั่นเลย
กูอยากตบแม่งเลย
โอ้ยเอานะ
นี่ฉันกำลังจะไปเป็นแม่เธอนะเธอต้องฟังฉัน
เฮ้ยมันให้พวกมันเล่นมุกอะไรวะ อะไรวะนิ่งๆอ่ะ
อะไรวะ ของไอเดนเมื่อวาน
เอง
ไม่ใช่ดิมุกอะไร
เพื่อนเหรอ
ช่างมันเถอะลืม
ขอขอหน่อย
ได้ปะ
ขอหน่อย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 
โอ้ยกระจวกกระจวก
มุกอะไรวะมุก
ปกติจะพูดอย่างนี้เบลก็จะบอกว่าใครชื่อหน่อย เล่นมุกเนี้ย
หยิบเหล้าดิหยิบแบนให้หน่อย แบนไทยละป้า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตีนไม่เป็น
ไว้หรือเปล่าเบ๊
เวลาไปกินข้างนอกนะ ต้องกรุณาถอดเสื้อนักเรียนออกให้หมดนะ
เละเทะเมื่อกี้หนูบอกว่าขอนาวขอเสื้อตัวนึงนาวไม่ยอมหยิบให้
ยาเล็กเดี๋ยวเล็ก
กินไปแล้ว
แม่มีแบบ
มาก่อน
แอปแม่แป๊บซี่มี
ไอ้ปิ้งสั่งไอ้เบลไปเหมือนเดิม
เอาอะไรนะ
โซดาเหรอจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะเพื่อนสาว
จ้าเทแล้วจ้า
ไอ้ไฟ
เดี๋ยวมึงโดนกับแม็กต่อย
ไอ้เพื่อนมึงโดนมันก็โดน
แม็กจัดก็ต่อยนี้ต่อยมันเลย
เฮ้ยอยากมะนาวโอเค
สแน็คสแน็คตัว
ไม่รู้ถามมาคิดดูดิ
ตาย
ไม่โกรธหรอก
นี่แม่นะเดี๋ยวเราฟ้องวรเมธด้วยล่ะ
ที่วิ่งวิ่งอยู่ในบ้านมึงหรือเปล่า ระวังนะเว้ยบ้านมึงจะกลายเป็น
แม็กไม่โกรธแม็กแพ้
เลยอ่ะ
เออมึง
แน็กเดี๋ยวเราฟ้องวรเมธนะอย่าว่าเรา
ใครวะ ไอ้อย่าไปยุ่งนะมันมือที่สี่เขา
เพื่อนเรา
มันมือที่สี่
มันตายนะกูต่อยมานะตับไปเดียว
มานะมันไปมานะหัวใหม่
มานะมานะเอาอะไรอ่ะ
ดึงจู เฮ้ยเด็กอนุบาลมา
มานะ ไม่ตอนพูดยิ้มยิ้มแม่ โอ้เร็วขอดอกหนึ่งกูอยากกูอยากเร็วมานะทำอะไรอ่ะ
มานะทำอะไรอ่ะดึงจูครับ
ชื่ออะไรหรอ
ไม่ได้ถามว่าแค่หันไปสบตากับมา
ขอขอรอยยิ้มด้านนี้หน่อย
แฟงเพื่อนชื่อตา
เล่าแต่แรกเลยไหม
จัดมา
มานะมันเป็นอย่างอยู่บ้าน
แล้วแม่คะ
แล้วมึงเก็บปิดแก้ว
แม่มันก็ชอบมันก็ชอบนั่งเล่นจู่ตัวเอง
เฮ้ยโตอ่ะ
ไอ้แต่อนุบาลแล้วเออมันชอบนั่งเล่น
พูดให้เป็นอีก๊อฟนะนะกูจะไปร้องให้เสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วต่อแล้วต่อ
เออแล้วทีนี้เพื่อนมันก็บอกหนูว่าเนี่ยมึงมานะแม่งต้องดึงจู่ตัวเองเว้ยมึงลองหันไปมึงลองก้มลงดูดิหนูว่าก้มไปดูแม่งดึงจริงว่ะ แล้วกูก็หันไปสบตามันพอดีมันหันมา
ใช้
<laughs>
กินอีกป่ะกินอีกป่ะ
มือก็ยังดึงอยู่อ่ะ
กินอีกเหรอ
ตอนป ห้าวรเมธมันเคยโดนเรื่องไอ้นี่เคี้ยวหมากฝรั่งอะแต่จริงๆเปล่ามันใส่รีเทนเนอร์แล้วมันขอบสีส้มและอีนี่เป็นอะไรไม่รู้นั่งเรียนจะต้อง
โอ้ยขำ อีนี่ก็หา
เคี้ยวทั้งวัน ครูตบหน้า